ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการราชภัฏทอล์คกับดิฉันเกษินีจุฑาวิจิตรได้ในวันเวลาเดิมนะคะค่ะวันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมได้ออกมาท้องถิ่นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเรามาอยู่กันที่ตำบลโพรงมะเดื่อนะคะที่นี่เป็นที่ที่อยู่ในความดูแลของเทศบาลตำบลโพรงมะเดื่อนะคะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงปลานะคะเราคงเคยได้ยินคำว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวปลานั้นกลายเป็นเครื่องชี้วัดของความอุดมสมบูรณ์นะคะแปลว่าที่ไหนมีปลาที่นั่นย่อมมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะแต่ที่ที่ดิฉันกำลังอยู่ตรงนี้นั้นเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในชุมชนแถบนี้นะคะนั่นก็แปลว่าที่นี่นั้นย่อมมีความอุดมสมบูรณ์ที่น่าจะนะคะมากกว่าที่อื่นๆด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าที่นี่ขายพันธุ์ปลาค่ะแล้ววันนี้นะคะดิฉันก็นั่งอยู่กับ เจ้าภาพหรือเจ้าถิ่นนะคะสองท่านด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะคือท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลโพรงมะเดื่อค่ะนายก พิทักษ์พลตันกิติวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะกับอีกท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะเป็นนักวิชาการอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมท่านเป็นผู้จัดการนะคะดูแลโครงการนครปฐมนครแห่งความผาสุกทุกชุมชนท้องถิ่นค่ะดร.พิทักษ์พงศ์ป้อมปราณีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ท่านอยู่เรียนอยู่กับท่านพิทักษ์พลและพิทักษ์พงศ์ <laughs> ฟังชื่ออาจจะดูคล้ายกันนะคะแล้วก็ทำงานใกล้ชิดกันมากด้วย
คล้ายๆคล้ายกัน ครับ
ทั้งสองท่านเลยนะคะก็เป็นที่ที่ดูเหมือนมหาวิทยาลัยจะลงมา นานพอสมควร
อ๋อน่าจะประมาณ2 ปีนะท่านอาจารย์ประมาณ2 ปี
นะคะ ที่เรามาทำงานร่วมกันขับเคลื่อนนะคะท่านนายก เป็นนายกที่อาจจะเรียกว่าหนุ่มที่สุด นะ
ครับ
รับงานตรงนี้มากี่ปีแล้วสมัยที่สองใช่ไหมคะ
สมัยแรกเป็นเลขาให้ในท่านอดีตนายกท่านเก่าคือมารดา
ค่ะอ๋อ
สมัยนี้ก็เลยมาลงเป็นนายกเอง
นี่เป็นสมัยแรก
สมัยแรกที่เป็นนายกเอง
แต่เป็นปีที่เท่าไหร่ล่ะคะ
ปีที่3แล้วครับ ครับ
ก็เรียกว่าคลุกคลีใกล้ชิดกับชุมชนตรงนี้บ้านเกิดอยู่ที่นี่ด้วย
ครับ ที่นี่ครับ
นะคะถามท่านนายกว่าในฐานะที่ท่านต้องมาดูแลกำลังพลนะสมกับชื่อพิทักษ์พลเนี่ยนะคะ
ครับ
ดูแลความทุกข์สุขของชาวบ้านแล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่ที่มีศูนย์เรียนรู้มีแหล่งเรียนรู้เยอะเลยนะคะมีความประทับใจอะไรเป็นพิเศษกับตำบลนี้ค่ะ
ความประทับใจ แรกเลยก็คือ หนึ่งเนี่ยเราเป็นลูกหม้อก็คือบ้านเกิดอยู่ที่นี่ นะครับ
ค่ะ
การอยู่การอาศัยหรือการอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันหมด
ค่ะ
นะทั้งหมู่บ้านเลยทั้งตำบลเลยที่เราได้อาศัยอยู่เนี่ยคือไปไหนมาไหนก็มีความเป็นกันเอง
อืม ค่ะ
จะทำอะไรก็เหมือนได้รับคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
นะก็คือเหมือนอยู่กันแบบ พี่น้อง อยู่กันแบบพี่น้องในเครือญาติกันเอง
อืมเป็นญาติ ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ตรงนี้มีแหล่งเรียนรู้มีศูนย์เรียนรู้มากมายนะคะที่นี่ก็เป็นที่หนึ่ง
ครับ
นะคะ อยากให้เล่าให้ฟังถึงภาพรวมของความเข้มแข็งของคนที่ท่านนายกดูแลที่ว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนต่างๆนะมีกลุ่มอะไรที่ อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักคะ
ก็คืออาจจะที่นี่เลย
เอาที่นี่เลย
นะฮะ ที่นี่เลยเนี่ยเดิมทีเนี่ย
ค่ะ
ก็ชาวบ้านก็รวมตัวกัน
ค่ะ
น่าจะประมาณสัก
ที่นี่ที่หมายถึงที่
ที
เพาะพันธุ์ปลาเนี่ยนะคะ
่เพาะพันธุ์ปลานี้นะฮะที่นี้ที่เราได้นั่งอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ30 กว่าปีก่อนนะ
ค่ะ
ผมก็อาจจะยังไม่เกิดหรือเกิดแล้วก็อาจจะยังเล็กๆอยู่
โอ้ <laughs> ค่ะ
ชาวบ้านก็มารวมตัวกันจะมีอยากจะทำอาชีพเกษตร ที่ผมได้ถามไถ่มานะฮะเขาก็ได้เพาะพันธุ์ปลา
ค่ะ
ก็เรียนรู้กันมาเรื่อยนะลองผิดลองถูกลองอะไรก็ใช้คนในชุมชนเนี่ย
ค่ะ
มารวมกลุ่มกัน แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์กันขึ้นมาก็คือ ได้พันธุ์ปลา
ค่ะ
นะครับพอพันธุ์ปลาเดิมทีก็มีปลาสีปลาสวยงาม
อืมอืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะคนในชุมชนจับจุดถูก
ค่ะ
ก็เลยเอา ปลานิลอย่างเดียว
อื
เอาปลาที่บริโภคได้
ม ค่ะ
ก็มาร่วมกัน โดยมีแกนนำก็คือคุณธนาพลมีตังเนี่ยเป็นแกนนำก็คือเป็นเจ้าของที่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ศึกษาการเพาะพันธุ์ ปลานะครับว่าพัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆแล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก ชาวบ้านผู้ที่เป็นเกษตรกรเหมือนกันเนี่ยมาร่วมกัน
อืม ค่ะ
หาวิธีที่จะ ทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นนะมีคุณภาพ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่สามารถ คนข้างนอกเนี่ยยอมรับ
อืม
นะฮะก็เลยสร้างกันขึ้นมาพอสร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็เริ่มจัดจำหน่าย
อืม
นะครับจัดจำหน่ายแล้วก็นำความรู้ตรงเนี้ยเจ้าของเองคุณธนาพลมีตังเนี่ยเขาก็ไม่ได้ห่วงวิชานะ
ค่ะ ค่ะ
ใครจะมาศึกษาเรียนรู้ ก็
ก็ให้เรียนรู้
มาได้เลย
อืม
หรือท่านมีโอกาสในชุมชนมีงาน
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีน้ำใจนำบูธไปโชว์
ค่ะ อืม
ไปนำไปเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจอีก
ค่ะ
ครับ
งั้นตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งที่มีองค์ความรู้โดยเฉพาะเรื่องของการเพาะพันธุ์ปลา
ครับ
ซึ่งคุณธนพลมีตังที่ว่าเนี่ยไม่ได้หวงวิชาเลย
ไม่ห่วงเลยใจดีมากๆ
แล้ว ค่ะแล้วทางเทศบาลเนี่ยค่ะเข้ามาสนับสนุนยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่ทางเทศบาลก็จะสนับสนุนตามอำนาจหน้าที่
ค่ะ
นะว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ด้านบริเวณสถานที่ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะให้การดูแลนะครับ อย่างเจ้าของฟาร์มปลาเนี่ย เขาก็จะอยู่ในชุมชนอยู่ในชมรมรักน้ำท่านธนพลปิตังเนี่ยเขาก็จะดูแลต้นน้ำ
ค่ะ อ
ที่จะนำมาเลี้ยืงปลาเนี่ยเมื่อมีตรงไหน
ม
ที่ มีคนทำให้แม่น้ำลำคลองเนี่ย สกปรก
ค่ะ
โดยอำนาจหน้าที่เทศบาลเนี่ยจะต้องดูแลเราก็จะเข้าไปควบคุมให้
อืม ค่ะ
โดยทางเกษตรกรที่อยู่บริเวณนี้เขาจะเป็นหูเป็นตาให้เรา ไม่ว่าแล้วก็เรื่องอื่นๆเรื่อง
อืม
ภูมิศาสตร์รอบๆของฟาร์ม
ภูมิทัศน์เออค่ะ
นะ
อืม
ก็ตรงไหนที่เทศบาลดูแลได้เราก็ทำด้วย แล้วก็นำตรงเนี้ย
อืม
นำไป เป็น หลักสูตรเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านอย่างหนึ่งให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้มาเรียนรู้กัน
อืม อืมค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะคะแล้วก็ทำให้เห็นเลยว่าเนี่ยแหละค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาดูแลมาเสริมหนุนนะคะการทำงานของเกษตรกรทำให้กลุ่มต่างๆกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ชื่อว่าเกษตรแสงทองฟาร์ม
ครับ
นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐาน GAP จากกรมประมงนะคะการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีเดี๋ยวต้องถามอาจารย์พิทักษ์พงศ์แล้วล่ะค่ะว่า มาตรฐานที่ว่านี้ มันคืออะไรคะ แล้วมันได้ยากได้ง่ายใครๆก็ทำได้หรือเปล่าค่ะ
ครับก็จริงๆGAP เนี่ยมาตรฐาน GAP ก็คือก็ย่อมาจาก Good Agricultural Practice หรือ เขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานการผลิตที่ดีนะครับในทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกพืชหรือการเลี้ยงสัตว์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ การเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาเนี่ยก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะค่อนข้างมากเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของแหล่งน้ำ
อ
นะครับมาจืนถึงเรื่องของ
ม
กระบวนการผลิตในระดับฟาร์มนะครับก็ถือว่า
ค่ะ
คุณธนพลเนี่ยก็เป็นเกษตรกรที่ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับก็คือพัฒนา
อืม
จนเข้าสู่มาตรฐานนะครับนะฮะจึงได้
ค่ะ
ใบหรือมาตรฐาน GAP ในกระบวนการผลิตอันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เกษตรกรทั่วไปที่ซื้อพันธุ์ปลาไปจากที่นี่เนี่ยฮะ
อืม
ก็รับรองการันตีได้ว่าได้เป็นพันธุ์ปลาที่ได้คุณภาพจริงๆ
ได้คุณภาพนี่แปลว่าเอาไปเลี้ยงนี่ไม่ตาย
นะครับ ก็คือ
ต้องดูแลเป็นพิเศษไหม
<laughs> ก็
<laughs> หรือว่าคนไม่สนใจไปปล่อยมันก็อยู่รอดของมันได้หรือเปล่าคะ
คือจริงๆคำว่าได้คุณภาพในที่นี้เนี่ยนะครับก็คงอาจจะถ้าไปจากต้นทางตรงนี้นะก็คงหมายถึงว่า1ปลอดโรค
อื
นะครับนะฮะ 2ก็คือไม่ได้มีเรื่องของ
ม
ปรสิตติดตัวนะครับปรสิตภายนอกที่ติดตัวปลาไป
ค่ะ เช่นพยาธิอะไรพวกนี้เหรอคะอ๋อค่ะเงินก็เป็นที่ไว้ใจได้แล้วปกติจะมีคนมาซื้ออยู่ตลอดไหมคะ
นะอันนั้นก็รับใช่ฮะใช่ครับครับ ครับ
อ๋อครับเป็น
พันธุ์ปลาที่เนี่ยค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะต้องสั่งกันไว้ก่อน
อ๋อ
อย่างขาประจำมาเขาสั่งกันไว้หรือผู้สนใจเขาก็จะเข้ามาที่ฟาร์ม ถ้ามีทางฟาร์มเขาก็จำหน่ายให้
อืม ค่ะ
แล้วตัวคุณธนพลมีตังเอง ก็บางทีก็ให้ในชุมชนให้ไปเลยให้เอาไปปล่อยในที่สาธารณะให้ไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ
อืม อืม
เพื่อให้เติบโตเพื่อให้ได้ขยายพันธุ์ต่อไป
ค่ะ เห็นว่าท่านนายกก็ยังมาสั่งปลาที่นี่
ใช่ครับผมว่ามีที่อยู่ไม่มากก็สั่งปลาที่นี่ไปเลี้ยงแล้วก็ให้มันโตโตก็เอาไปแจกชาวบ้านเขา
<laughs> อ๋อ
อ่า
เออค่ะแล้วในส่วนของมหาวิทยาลัยเข้ามาเสริมหนุนมาช่วยอะไรยังไงได้บ้างคะโดยเฉพาะเรื่องของไม่แน่ใจว่าเรามีหรือยังเช่นเรื่องของหลักสูตรท้องถิ่นนะคะซึ่งอาจารย์อยู่ภาคเกษตรด้วยนะคะ กับเรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยค่ะมันจะเชื่อมกันได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ จริงๆเรื่องของหลักสูตรท้องถิ่นเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยทางแสงทองพันปลาเนี่ยโดยคุณธนพลมีตังเนี่ย ก็ได้กลายเป็นปราชญ์ของชุมชนในเขตเทศบาลโพรงมะเดื่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
อืม
เป็นวิทยากรในการถ่ายทอดนะครับให้กับโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดโพรงมะเดื่อ โรงเรียนบอสโกพิทักษ์หรือแม้กระทั่งโรงเรียนโพรงมะเดื่อวิทยาคารนะครับก็ถือว่า
อืม
ก็ส่วนนี้นะก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการถ่ายทอดภูมิปัญญา นะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมที่เข้ามานะครับ ก็คงเข้ามาในเรื่องของ การเป็น นักจัดกระบวนการซะมากกว่านะครับเป็นในเรื่องของการจัดกระบวนการเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของแหล่งเรียนรู้ในชุมชนเทศบาลโพรงมะเดื่ออันนี้นะครับแล้วก็ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็เรื่องของการ ชวนคุยชวนคิดแล้วก็ชวนทำนะครับจริงๆที่กลุ่มแสงทองพันปลาเนี่ยนะครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อเกิดตามมาเนี่ยก็คือ ที่โพรงมะเดื่อนี่จะมีเรื่องของ บ่อตกปลา ใช่ไหมครับที่คล้ายๆเป็น
ครับ
Fishing Park นะครับแล้วก็ ปรากฏว่าพันธุ์ปลาส่วนหนึ่งของที่แสงทองพันปลาเนี่ยนะครับ ก็ได้มีโอกาสถูกนำไปปล่อย
อ
ในตรงนั้นืนะครับซึ่งเป็นที่สาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็กลายเป็นแหล่งให้
ม
เราเรียกว่าบึงตกปลาลานข้าวลอยใช่ไหมครับ
ลานข้าวลอยครับ
บึงลานข้าวลอยนะครับตรงนั้นก็ถือว่า เป็นแหล่งสันทนาการของชุมชนนะครับแล้วก็ก่อเกิด
อืม
ทำให้เรื่องของเกิดการหมุนเวียนในเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนได้ส่วนหนึ่งนะครับที่นี่
บ่อตกปลาที่ว่านี่เป็นของสาธารณะ
ครับ
ไม่ใช่เอกชนปกติถ้าเป็น Fishing Park เราจะนึกถึงเอกชนที่เราต้องจ่ายเงินเข้าไปอันนี้ใครก็
ครับ อันนี้ชุมชนดูแลนะครับเดี๋ยว
อ๋อ
คืออย่างนี้ฮะ
ท่านนายกเล่า
บึงลานข้าวลอยเนี่ยเป็น เป็นบึงธรรมชาติ และก็เป็นของสาธารณประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีชุมชนแล้วก็จะมีคณะกรรมการชุมชนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็อยู่บริเวณนั้น ก็เลยออกความคิดว่าไม่อยากให้พื้นที่เนี่ยทิ้งเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์
อืม ค่ะ
ก็เลยเอาพันธุ์ปลาต่างๆเนี่ยมาปล่อ
อืม
ยไว้แล้วก็ จะได้รับการสนับสนุนจาก คุณธนาพลมีตังเนี่ยเขาก็
อืม
ให้พันธุ์ปลาไป
ค่ะ
ส่วนหนึ่งไปปล่อยเมื่อเติบโตเนี่ยทางชุมชนก็บริหารจัดการคือเปิดให้คนมาตกปลา
ค่ะ ค่ะเออ
ก็ได้รายได้รายได้ก็เข้าในชุมชน
ค่ะ อ๋อ
ก็ให้ชุมชนเขาไปบริหารจัดการเขาก็จะ
อืม
<coughs> นำเงินส่วนเนี้ย ไปดูแลในที่ไม่ว่าจะเป็นทุกๆด้านด้านการพัฒนาด้านอะไรที่เขาพอพึ่งตัวเองได้และใช้เงินไม่มากเนี่ยเขาก็จะใช้ตรงนี้เขาก็จะไม่
ค่ะ
ไปขอทางรัฐบาลหรือขอทางเทศบาลเนี่ยมาก
อืม อืม
เขาก็มาช่วยกัน
เป็นวิสาหกิจชุมชนก็ว่าได้เลยนะคะ
ประมา ณใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วมีคนไปใช้บริการเยอะไหมคะ
เยอะครับเยอะเยอะก็
อ๋อ
ช่วง หน้าที่คนไปตกปลากันก็มีทั้งวัน
อื
แล้วก็มีหลายหลายคนเป็นจำนวนมาก
ม ค่ะ
แล้วปีหนึ่งเขาก็จะ
อืม
เอาพันธุ์ปลาไปปล่อยกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ช่วยกันช่วยกันดูแลแล้วก็ ช่วยกัน นำเงินมาเนี่ย ไปพัฒนาในชุมชนเขาเอง
ค่ะ ก็ดูเหมือนกับว่าที่นี่เนี่ยถ้าพูดถึงต้นตอเฉพาะที่นี่เนี่ยมันก่อให้เกิดความเชื่อมโยงไปหลายหลายมุมแล้วนะคะเท่าที่ดิฉันเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับโรงเรียนเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาหรือว่าเวลาที่มีชาวบ้านเกษตรกรที่อื่นมาดูงานอันนี้ก็มุมหนึ่งนะคะอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการก่อให้เกิดกลุ่มปลารักน้ำนะคะนั่นก็คือมีการรักษาต้นน้ำความสะอาดของลำน้ำเนี่ยอย่างเป็นระบบนะตั้งแต่ต้นน้ำมาถึง ปลายน้ำเพื่อให้บริเวณนี้นี่มีความสะอาดนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการทำเอาพันธุ์ปลาไปปล่อยให้เกิดประโยชน์อย่างเช่นเป็นบึงตกปลายังมีมุมอื่นๆไหมคะที่มันเกี่ยวข้องกับเกษตรแสงทองพันธุ์ปลา
อาจจะมีในเรื่องของชมรมผู้สูงอายุ
อ๋อค่ะ
แล้วก็กลุ่มสตรีแม่บ้าน
ค่ะ
เมื่อมีกิจกรรม อย่างเช่น ชมรมผู้สูงอายุ จะมีกิจกรรมทุกเดือน
ค่ะ
ทุกเดือนก็คือ มาร่วมกันทำกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุนะ ฟาร์มแสงทองพันปลาเองเนี่ยบางทีเขามีปลามีอะไรเนี่ยก็เอาไปให้ในชุมชน
อืมไปให้
ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ไปให้ในชมรม
ชมรมผู้สูงอายุ
ให้เขาไป
เออ
ทำจัดบริโภค
ค่ะ
นะหรือใครผู้ใดสนใจจะนำไปเลี้ยง
อืม
ก็ ยินดีหรือแม้กระทั่งงานในชุมชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ไม่ได้มีชมรมอะไรเนี่ยเป็นงานบุญงานอะไรงานวัด
ค่ะ
ทาง ฟาร์มแสงทองพันปลาแห่งนี้เขาก็เข้าไปดูแล
อืม อืมกลุ่มสตรีด้วย
กลุ่มสตรีอย่างเช่นมีกิจกรรม
ค่ะ
ของกลุ่มสตรีทางฟาร์มเขาก็ไปเชื่อมไปช่วยในการที่จะ
<coughs> อืม
การเพาะพันธุ์เอาไปเสนอ ไปแนะนำไปให้กลุ่มสตรีได้เรียนรู้เผื่อใครสนใจ
ค่ะ
เขาก็เอาไปทำได้
<coughs> อ
แล้วก็มีปลาตัวใหญ่ๆเขาก็เอาไปให้ทำประกอบอาหารได้ด้วย
ืม ค่ะ
ครับ
30 ปีหรือถ้าจะบอกว่าประมาณ17ปีที่เปลี่ยนจากปลาสีหรือปลาสวยงามมาเป็นปลาสำหรับการบริโภคแล้วเนี่ยค่ะ มีสมาชิกเข้ามาเพิ่มขึ้น มากไหมคะ จากการที่ได้กระจายไปยัง มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาหรือว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มสตรีกลุ่มคนที่มาเรียนรู้ดูงานที่นี่มันมีสมาชิกที่อยากที่จะเข้ามาประกอบอาชีพนี้ หรือกลุ่มนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนยังไงคะ
ก็มี ถ้าเปรียบเทียบว่า เดิมทีเนี่ย ในชุมชนเนี่ยอาจจะประกอบอาชีพนี้อยู่แล้วแต่การต่อยอดเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่มีแต่เมื่อเราได้นำความรู้ตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
<coughs> นำไปบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนเนี่ยคนเริ่มรู้การพัฒนาการรวมกลุ่มกันก็มากขึ้นคนก็สนใจมากขึ้นนำมาช่วยกัน
ค่ะ อืม
สร้างผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยก็คือปลาเนี่ยพันธุ์ปลาเนี่ยก็ให้มีการพัฒนาอยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะ ส่งออกไปภายนอกชุมชนมากน้อยขนาดไหนคะ
โอ้มากครับมากในชุมชนก็มาก
มากแต่อ๋อ ค่ะไม่ได้เฉพาะไม่ได้จำกัดเฉพาะในชุมชนนี้เท่านั้น
ใช่ครับ ในต่างชุมชนต่างตำบลต่างจังหวัดก็มามี
อืม อ๋ออ๋อมาที่นี่
ฮะมาที่นี่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับมาก็เป็นรายได้ของ เจ้าของฟาร์มด้วยแล้วก็ผู้ที่เขามา ร่วมกันทำเขาก็จะมีการ
อืมสมาชิกกลุ่มเนี่ยนะคะ
จะมีสมาชิกกลุ่มเขาก็ได้จัดสรรกันไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะในช่วงเบรกแรกนี้อยากถามอาจารย์พิทักษ์พงศ์นิดนึงค่ะว่าอะไรคือจุดเด่นที่สุด ของแสงทองเกษตรพันธุ์ปลาที่นี่ค่ะ
คือผมคิดว่า ภายหลังจากกิจกรรมการเลี้ยงปลาของคุณธนพลเนี่ยนะฮะ สิ่งที่ตามมาเนี่ยมันก่อให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมเนี่ยของหลายๆภาคส่วนที่เข้ามา
อืม
คือเรื่องของ เทคนิคการเลี้ยงปลาเนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยก็อาจจะพูดได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นภูมิปัญญาที่ต้องถือว่า เป็นแนวความคิดของคุณธนพลเองนะครับอันนั้นเป็นจุดเด่นประการแรกนะครับ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมีความสำคัญ กับในเรื่องของชุมชนเนี่ยนะครับแล้วคิดว่าสิ่งนี้แหละมันคือแนวทางของการพัฒนาที่ยั่งยืนของชุมชนเนี่ยก็คือ จากอาชีพการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาเนี่ย มันสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมของทุกๆภาคส่วนเนี่ยแล้วก่อให้เกิดความเชื่อมโยง ในหลายๆกิจกรรมที่ตามมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ บึงตกปลารางข้าวลอยนะครับชมรมผู้สูงอายุกลุ่มสตรีก็ตามหรือแม้กระทั่งสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับ ที่นี่เนี่ยยังถือว่า เป็นห้องเรียนนะครับ ใน ภาคสนามที่ดีทีเดียวนะครับที่หลายๆเรื่องเนี่ย เป็นห้องเรียนให้นักวิจัยเนี่ยนะครับ
อืม
ได้ลงมานะครับที่มหาลัยราชภัฏนครปฐมเนี่ยก็มีนักวิจัยลงมาดูเรื่องนี้เนี่ยหลายท่านนะครับไม่ว่าจะดูเรื่องของคุณภาพน้ำนะครับไม่ว่าจะมาดูเรื่องของ แนวปฏิบัติในเรื่องของการคัดเลือกพันธุ์ปลานะครับซึ่งที่นี่เนี่ยคุณธนพลเนี่ยถือว่า เป็นนักปรับปรุงพันธุ์ที่สุดยอดนะครับในแนวความคิดของผมนะครับเพราะว่าได้มีทักษะกระบวนการอะไรหลายๆอย่างที่เขาคิดค้นขึ้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะงั้นในช่วงเบรกหน้านะคะเราคงจะต้องไปคุยกับคุณธนพลมีตังนะคะเจ้าของบ้านตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นสมาชิกกลุ่มเป็นประธานกลุ่มเกษตรแสงทองพันปลาโพรงมะเดื่อค่ะในช่วงนี้ก็คงจะต้องร่ำลาทั้งท่านนายกและท่านอาจารย์ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะในช่วงแรกนะคะเราได้คุยกับท่านนายกเทศมนตรีตำบลโพรงมะเดื่อนะคะแล้วก็ได้คุยกับดร.พิทักษ์พงษ์ป้อมปราณีค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรแสงทองพันปลาที่ตำบลโพรงมะเดื่อแห่งนี้นะคะเราได้คุยถึงความเป็นมาประวัติอะไรไปบ้างแล้วตอนนี้ที่กำลังพาผู้ชมมาดูตรงสถานที่นะคะที่เป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงนะคะแล้วก็จะพาไปคุยกับคุณธนพลมีตังค่ะเจ้าของสถานที่นะประธานกลุ่มเกษตรแสงทองพันปลาที่โพรงมะเดื่อนะคะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย
ครับ ครับสวัสดีครับ
นะคะ <laughs> นะคะพี่หนุ่ยหรือคุณธนพลมีตังนะคะนามสกุลก็ดีมากเลยนะ <laughs> นามสกุลมีตังก็มีตังจริงๆด้วยนะคะ คุณธนพลหรือพี่หนุ่ยค่ะเล่าว่าทำกิจการเรื่องของการเลี้ยงพันธุ์ปลาเนี่ยมาสัก30ปีแล้ว แต่เดิมไม่ใช่ปลาแบบนี้
ได้ ครับ
เป็นยังไงนะคะเดิมที
เริ่มแรกเดิมทีจะเลี้ยงปลาสี ทำปลาสวยงาม
ค่ะ
ทำปลาสวยงามแล้วก็เลย มาคิดดูว่าเอ๊ะถ้าเราทำปลาสวยงามเนี่ยมันเป็นของฟุ่มเฟือย
ค่ะ
ของฟุ่มเฟือยคนที่จะมาซื้อไปดูเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อเล่นดูเล่นได้ทุกคน
ค่ะ
ต้องคนที่มีสตางค์เหลือแล้ว
อ๋อค่ะ
แต่นี่เราก็หันว่าถ้าเราทำปลากินเนื้อเนี่ยมันกินกันทุกคนกินกันตั้งแต่เด็ก จนโตจนเสียอายุไปอ่ะจะกินปลากันตลอด
ค่ะ
ก็นึกว่าถ้าทำตรงนี้ได้อ่ะ มันก็คงจะดีกว่าปลาสี
อืมค่ะ
แต่ที่เลิกปลาสีนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีก็ดีแต่มาทำตรงนี้มันพอมาดูรายจ่ายรายได้แล้วมันดีกว่าทำปลาสี
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปลานี้เป็นปลานิลทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ ธรรมดาธรรมดาแล้วก็จะเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดทุกชนิด
อ๋อค่ะ
แต่เราจะทำปลานิลเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะปลานิลตัวเนี้ยเป็นปลา เป็นปลาเศรษฐกิจ เป็นปลาหลัก เลี้ยงง่ายโตไว
ค่ะ
ต้นทุนก็ต่ำ
ค่ะ
ตรงเนี้ยแล้วตลาดก็ต้องการมากกว่าปลาอื่นๆรวมทั้งในประเทศนอกต่างประเทศก็ส่งออกได้
ค่ะ อ
ปลาหลักๆตัวเนี้ย
ืมค่ะ
ก็เลยทำปลานิลเป็นหลัก
อืม
ครับ
ค่ะก็ จะเริ่มตั้งแต่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นของตัวเองแล้วก็เริ่มตั้งแต่เป็นไข่เลยใช่ไหมคะ
อืมครับ ฮะ ฮะครับ
จนกระทั่งมาถึงที่อันนี้เตรียมจะขายได้หรือยังคะ
ฮะ นี่เตรียมออกพรุ่งนี้หมดแล้ว
อืม
จะขึ้น นี่ตรงนี้แปลงเพศแล้ว
แปลงเพศแปลว่าอะไรคะ
แปลงเพศคือปลานิล คือธรรมดาแล้วมันจะมีลูก มันจะพอกินเข้าไปมันก็จะไปสร้างไข่แต่เราแปลงมันเป็นเพศผู้ซะ
อืม ค่ะ อ๋อ
พอรังไข่ไม่มีพอกินแล้วมันก็ไปสร้างเนื้อมัน
อืม
ก็จะโตเร็วกว่า
อ๋อเพราะฉะนั้นปลาที่เรากินที่ขายในท้องตลาดนี้เป็น
แต่ ปลาเป็นปลา
ปลาเพศผู้หมดเลย
เป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปลาแปลงเพศ
เป็นปลาแปลงเพศ
ครับฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเอาปลาของเราเลี้ยง ที่ซื้อไปเนี่ยพอเขาไปเลี้ยงในบ่อเขาเนี่ยมันก็จะขยายพันธุ์ไม่ได้
ไม่ได้เราแปลงให้มันเป็นเพศผู้หมดแล้ว
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ว่าเขาซื้อเราไปวันนี้แล้วก็ไปเลี้ยงเป็นของเขาเองมีลูกมีหลานอีกอันนี้ไม่ได้แล้ว
เราตัดวงจรไว้หมดแล้ว
อ๋อค่ะเลยก็เลยทำให้เราอยู่ได้
ตรงนี้ แต่ธรรมดามีลูกก็มีแต่นี้
<laughs> อืม ค่ะ
ขั้นตอนการที่จะเอามาแปลงเพศได้เนี่ยเราก็ต้อง เตรียมอันดับแรกเนี่ยต้องเตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ดีคัดสายพันธุ์ที่ดี
ค่ะ
สายพันธุ์ดีแล้ว เลี้ยงมันก็เจริญเติบโตเร็วดีแต่เนี้ย
ค่ะ
พอคัดได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเราก็เอาไปเตรียมใส่บ่อตอนนี้ปลานิลเนี่ยมันเพาะได้ในกระชังบ่อซีเมนต์บ่อดินแล้วแต่แต่ละคนจะทำแต่ที่ของผมนี่จะเป็นบ่อดิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเตรียมการเพาะบ่อดินเนี่ยมันจะยุ่งยากสักนิดหนึ่งแต่ เราก็ทำได้ตอนนี้เราเตรียมบ่อเสร็จแล้วก็เอาจับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใส่ได้7
ค่ะอืม
วันถึง10 วันเนี่ยเราก็ไปเก็บไข่มัน
อืม
อย่างปลานิลเนี่ยจะแปลกกับปลาอื่นเพื่อน แปลกกว่าปลาอื่นมากกว่าเพื่อน
ปลาอื่นๆเนาะค่ะ
มันจะไข่ใส่รังมันแล้วมันก็จะเก็บไข่อมไว้ในปาก
อ๋อ
แล้วมันก็จะฟักไข่ในปากมันมันจะอมน้ำผ่านทางปากแล้วพ่นออกทางเหงือกให้น้ำมันหมุน
ค่ะ
เพื่อจะฟักลูกของมันแต่นี้เราเอาไข่จากปากแม่มันมาเนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นแม่มัน
อืม
เราก็ต้องมาคิดค้นสร้างอุปกรณ์ที่จะทำให้น้ำหมุนเหมือนที่ไข่ที่อยู่ในปากแม่มัน
เหมือนกับอยู่ในป่าอ๋อค่ะ
เราก็มาคิดดัดแปลงทำเป็นอุปกรณ์คัด
ค่ะ
พอทำเสร็จแล้วก็เอาเก็บไข่มา ทำความสะอาดแล้วก็เอามาชั่ง
อ
เพื่อืที่จะให้ได้รู้จำนวนว่าได้ไข่เท่าไหร่อย่างน้ำหนักไข่1
ม
กิโลได้ก็ได้ลูกประมาณแสนตัว
อืม
ได้ลูกประมาณแสนตัวเราก็เอามาฟักไข่พอท้องยุบแล้วเราก็เอาไปให้กินฮอร์โมน ฮอร์โมนที่เราผสมกับอาหารให้กินฮอร์โมนคุมฮอร์โมน21วัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์มันก็จะเหนี่ยวนำให้เพศเปลี่ยน ทำลายรังไข่ไม่ให้เกิด
อ๋อ อ๋อนี่คือกลวิธีนะคะแต่อะไรที่เป็นภูมิปัญญาของพี่หนุ่ยเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นการเลี้ยงพันธุ์ปลาแบบใช้ภูมิปัญญาของท้องถิ่น
ครับ ผม ใช่ เพราะภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือสร้างโรงเพาะฟักไข่ขึ้นมาเองแล้วคิดค้นตรงเนี้ยอุปกรณ์ทั้งหมดคิดทำขึ้นมาเอง
ค่ะ
โดยใช้ต้นทุนไม่เยอะ
เช่นยังไงคะตรงไหนคะที่ว่า
ต้นทุนต่ำ ลง อันที่มองเห็นเนี่ย ไม่
อ๋อ
คนผ่านไปผ่านมาคนมาซื้อปลาเนี่ยดูว่า ถามว่าโรงเพาะฟักอยู่ตรงไหนทำไมไม่ได้อะไรอย่างที่อื่นๆบอกก็ผมบอกที่มาตรงนี้บอกว่าทำด้วยต้นทุนต่ำแต่ผลผลิตการปลอดภัยนี่
อ๋อ อ
มาตรฐานื
ม
ไม่แพ้กับฟาร์มใหญ่ๆเขา
อ๋ออันนี้อาคารที่ว่านี่คืออาคารเพาะพันธุ์ปลา
ตรงนี้ ใช่
นะคะซึ่งเดี๋ยวคงจะได้เห็นภาพกัน
และ ฮะครับ
นะคะนี้ถ้าคิดขึ้นมาเอง
และ นี่คิดขึ้นมาเอง
อืม
ต้นทุนต่ำแล้วทำได้ทุกคนคนใครอยากทำก็มาดูมาถ่ายรูปมาดูมาถ่ายรูปกันทางนั้นเลย
ค่ะ ค่ะอืม
เอาไปทำกันแบ่งให้ไปทำกัน
ค่ะทีนี้ถ้าเกษตรกรที่ชมรายการนี้อยู่อยากจะเปลี่ยนอาชีพมาทำธุรกิจเพาะพันธุ์ปลาแบบนี้บ้างเนี่ย <coughs> อะไรคือสิ่งสำคัญคะ
อะไร
ที่สุด
ตรงเนี้ย
<coughs>
ก็ต้องอันดับแรกเนี่ยก็ต้อง มีใจรัก
ค่ะ
มีเพิ่มมีใจรัก ตรงเนี้ยแล้วก็ต้องมีสถานที่มีใจ
ต้องมีสถานที่
สถานที่ติดน้ำ
กว้างไหมคะประมาณไหน สัก
3 ไร่ 5 ไร่ขึ้นไปก็ทำได้เพาะพันธุ์นะ
5 ไร่ ค่ะ
แต่ถ้าจะขยายพันธุ์ปลาขายเนี่ย3 ไร่ถึง5 ไร่ก็ทำได้แล้ว
3 ไร่ถึง5 ไร่ใกล้แหล่งน้ำ
ทำได้แล้ว ใกล้แหล่งน้ำทำได้แต่ใจต้องรักต้องมีความตระหนัก
อืม
ใจจดใจจ่ออยู่กับมันจริงๆ
ค่ะ
ทำได้ทุกคนมันอยู่ที่เราจะเอา
อืม
เพิ่มความละเอียดอ่อนตรงนี้เพราะว่าปลาเนี่ยไม่เหมือนหมูเห็ดเป็ดไก่พวกช้างม้าวัวควายน่ะ มันบก
ค่ะ
ง่าย
ค่ะ
จะหิวจะอิ่มจะกินง่ายเรารู้แต่ปลาเนี่ยมันอยู่ในน้ำมันหิว
ค่ะ นี่มันอยู่ในน้ำอืม
เราก็ไม่รู้มันอิ่มเราก็ไม่รู้ให้อาหารมากน้อยเหลือเท่าไหร่เราก็ไม่รู้
ค่ะ ต้องช่างสังเกต
ครับต้องสังเกตว่าปลาหิวไหมปลาอิ่มยัง
อืม อืม อืมค่ะ
เนี่ย ตรงเนี้ยตรงนี้สำคัญ
นะคะ ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่หนุ่ยอยากฝากไว้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะทำเป็นอาชีพหรืออาจจะไปทำเป็นอาชีพเสริมนะคะอาจจะทำเล่นๆที่บ้านนะคะก็ต้องมีอันที่หนึ่งมีที่อันที่สองก็ต้องมีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์เพียงพอสะอาดเพียงพอนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่พี่หนุ่ยย้ำมากก็คือต้องมีใจรักค่ะ
ครับ ครับ ครับ
รักที่จะดูแลเอาใจใส่เขามีเวลาให้กับเขาเรียนรู้
ครับฮะ
นะส่วนขาดเหลือภูมิปัญญาความรู้อะไรเนี่ย มาได้ที่นี่
แบ่งปันกันได้
แบ่งปันกันได้นะคะตรงนี้อยู่ที่ไหนนะคะย้ำกันอีกที
แบ่งปันแหละ ตรงนี้อยู่ในเขตเทศบาลตำบลโพรงมะเดื่อ
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
ก็ดู อย่างพูดถึงเทศบาลแล้วอ่ะอย่างท่านนายกเบส นักวิชาการของเทศบาลท่านนายกก็จะส่งมาดูมาพูดมาคุยมา
มาคอยสนับสนุนค่ะ
ปรึกษา ครับตรงเนี้ยก็รวมทั้งชุมชน ที่อยู่ใกล้เคียงตรงเนี้ยก็เป็นกลุ่ม
ค่ะ
ยังมาช่วยกันเอาแรงลงแรงจับปลากันอยู่
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการราชภัฏทอล์คนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะแต่คิดว่าคุณผู้ชมคงจะได้สาระอะไรไปมากทีเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ การเกษตรนะคะวันนี้เราอยู่ที่เกษตรแสงทองพันปลาตำบลโพรงมะเดื่อค่ะถ้าสนใจก็มาหาพี่หนุ่ยนะคะหรือคุณธนพลมีตังได้ที่นี่ค่ะรับรองค่ะกลับไปมีตังแน่นอนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ